ตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านตะแบกงามหมู่ที่ สิบห้า ตำบลเขาคีริสของพี่ตุ๊กแล้วนะคะ ตอนนี้โอ้โหมีชาวบ้านมาเต็มเลยค่ะ พี่ตุ๊กอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสวัสดิการของพี่ตุ๊กเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ
เรียกว่าเดินสายไฟไว้ด้วย ถ้าใครมาขโมยเนี่ยจะโดนแน่ๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่านะคะน้องสาวคนสวยนะคะ จากอำเภอนะคะ มาร่วมประชุมกับพวกเราด้วยนะคะอ่า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ Chitpisut P. จิตบุญชรนะคะ เป็นพัฒนากรประจำตำบลหนองหัววัวกับวังตะแบก เดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อยดีกว่าว่ากองทุนของเราเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงเหรอคะพี่
คือว่ากองทุนของเรานี่นะครับมันมาจากเมื่อก่อนเนี่ยเรามีกองทุนระดับตำบลอยู่แล้ว แต่ตอนนี้การขับเคลื่อนมันไม่ต่อเนื่องเลย เราก็เลยหยุดไป แล้วต่อมาได้มีพัฒนากร ระดับตำบลมาจุดประกายความคิดให้กับผู้นำของเรา ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงทีนี้ผู้นำของเราก็เห็นว่ามันดีก็เลยได้จัดประชุมคนในหมู่บ้านของเรา และลงมติกันว่าการจัดสวัสดิการชุมชนเนี่ยมันดี เราก็เลยมาจัดตั้งกันแต่ครั้งแรกเนี่ย เงินของเราน้อยเราก็เลยจัดแค่สองอย่างก่อนคือว่าเกิดกับตายโดยที่การเกิดเราจะรับขวัญเด็กห้าร้อยบาท แล้วก็ตายเราจะช่วยเหลือค่าทำศพคนละพันครับ
แล้วมีการจัดการยังไงคะกองทุนสวัสดิการของตะแบกงามเนี่ยมาจากกองทุนอะไรบ้างเอ่ย
คือว่ามันจะมาจาก
กลุ่มออมทรัพย์นะคะ เงินล้านนะคะกองทุนหมู่บ้านเงินต่อยอดนะคะแล้ว จากไหนมั่งจากจากไหนอีกคะ ที่ คนในชุมชนต้องมีส่วนร่วม
จากเงินสมทบของ ของครัวเรือนในชุมชนเนี่ย
มีส่วนร่วมครัวเรือนละยังไงบ้างคะ
คือว่าเราจะจัดเก็บกันครัวเรือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก่อนครั้งแรกนะครับ แล้วถ้าต่อไปมันดีขึ้นหรือมีกองทุนโตขึ้นมายังไงเราก็จะจัดกันต่อไปอีกทีนึง
แล้วเขาดูแลเกิดกับตายยังไงบ้างคะพี่ตุ๊ก
อ่าเมื่อกี้อ่ะให้กรรมการตอบนะคะ
ครับคือว่าการเกิดเนี่ยเราจะรับขวัญเด็กก่อนห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็ถ้าเราตายเราจะช่วยเหลือค่าทำศพศพละพัน
มีการใช้ประโยชน์จากเงินกองทุนของเราบ้างหรือยังเอ่ย
ก็มีผ่านไปบ้างแล้วครับ
เป็น
เป็นการช่วยเหลือค่าทำศพครับผม
หนึ่งได้เหรอคะ
กี่รายแล้วคะ
สองสามรายครับ
โอ้แสดงว่ามีการดำเนินงานมาระยะหนึ่ง
ครับผม
มีผลเป็นที่น่าพอใจสำหรับคนในหมู่บ้านไหมคะ
ครับ ทุกคนก็พอใจและเห็นชอบด้วยกันหมดครับ
พี่ๆพอใจไหมคะ
ค่ะ
พอใจค่ะ บ้านตะแบกงามมีคนเป็นสมาชิกกี่ครัวเรือนแล้วคะ
สมาชิกของครัวเรือนในบ้านตะแบกงามก็คือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ครัวเรือนเราจะเข้าเป็นสมาชิกของถุงสวัสดิการชุมชนทั้งหมด แล้วก็เนี่ยแล้วต่อเนื่องต่อไปก็คือว่าเราจะมีเงินจากการทำกิจกรรมของคนในชุมชนในหมู่บ้าน เช่น ตอนนี้เรามีกิจกรรมทำปุ๋ยอินทรีย์ของหมู่บ้าน คือว่าเราจะมีเงินกองกลางของปุ๋ยอินทรีย์หมู่บ้านเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นกองกลางอยู่ เราจะมาจัดสมทบเข้ากับเงินกองทุนสวัสดิการเพื่อคนในชุมชนของเรา
ค่ะคณะกรรมการของกองทุนสวัสดิการเนี่ยบ้านตะแบกงามเนี่ยมาจากไหนกันบ้างเหรอคะ มีใครเป็นประธานเอ่ย พี่นาลีอินเมฆมาจากกองทุนอะไรเหรอคะ อ๋อ มีคณะกรรมการคนไหนอีกเอ่ย
มีผม ชะลอมาน้อย
ใส่เสื้อสีแบบนี้ต้องมาจากกองทุนหมู่บ้านแน่นอน
ประธานกองทุนเงินล้าน
ประธานกองทุนเงินล้านนะคะ มีกองทุนออมทรัพย์ อยู่นี่เองประธานกองทุนออมทรัพย์เหรอคะ ค่ะ แล้วก็เป็นคณะกรรมการที่รวบรวมมาจากกองทุนต่างๆในหมู่บ้าน
เป็นกรรมการขอมือหน่อยกรรมการกองทุนสวัสดิการ
เอาใครเป็นกรรมการกองทุนสวัสดิการสิบห้าคนยกมือ
ครบไหม
โอ้โห มาครบเลยนะคะเนี่ย เป็นหมู่แรกที่มาครบทั้งสมาชิกทั้งคณะกรรมการเลย
เราอยากจะถามความรู้สึกนะคะ ว่าของคนที่ได้รับผลประโยชน์จากกองทุนสวัสดิการเนี่ยมีความรู้สึกยังไงคะ
พอตายนะ
รู้สึกอุ่นใจไหมคะที่มีกองทุนสวัสดิการดูแลและคนในชุมชนของเรา แสดงว่างานพัฒนาชุมชนเนี่ยได้ช่วยให้ความเป็นอยู่ของแล้วก็ชีวิตของพี่ๆทุกคนปลอดภัยขึ้น แล้วก็อุดมสมบูรณ์มีความสุขขึ้นจริงไหมคะ
อ่านะคะกิจกรรมที่เรามีอยู่แล้วก็คือตอนแรกก็คือเกิดกับตายใช่ไหมคะถ้ากองทุนเราเอ่อมีจำนวนเงินมากขึ้นเนี่ยเราคิดว่าเราจะขยายกิจกรรมอะไรต่อจากสองกิจกรรมที่เรามีอยู่แล้วคะ เกิดกับตายใช่ไหมถ้ากิจกรรมอื่นที่มันนอกเหนือจากเกิดกับตายเนี่ยเราอยากจะให้มีกิจกรรมตรงไหนที่มาเกี่ยวข้องกับสวัสดิการชุมชนของหมู่เราด้วย อ่ะลองลอง
ป่วย
มีป่วยใช่ไหมคะป่วยนอนโรงพยาบาล
แก่คือว่าผู้สูงอายุในชุมชนของเราเนี่ยคือว่าช่วงฤดูนึงคือว่าจะมีฤดูอาบน้ำของแก่ของคือว่าช่วงประเพณีสงกรานต์เราก็จะซื้อของชำร่วยพวกอะไรเงี้ยให้กับผู้สูงอายุในหมู่บ้านของเรา
อ๋อนะคะ สมาชิกเห็นด้วยไหมคะ เห็นด้วยไหมอ่านะคะเห็นด้วยก็เพิ่มมาเป็นอ่าเกิด เจ็บ ตายแล้วก็ช่วยเหลือผู้สูงอายุในกิจกรรมของประเพณีของหมู่บ้านเรานะคะ
แล้วกองทุนเนี่ยมีความคิดที่จะขยายกองทุนขอทุนสนับสนุนเพิ่มจากหน่วยงานอื่นๆบ้างไหมคะ
ก็มีนะครับคือว่าตอนเนี้ย หมู่บ้านของเราในตำบลของเราเนี่ยจะยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลนะครับเราก็หวังว่าทางเทศบาลก็จะมีเงินมาสมทบกับกองทุนของเราให้โตขึ้นไปอีก
วันนี้นะคะฟัดก็ได้ความรู้เพียบเลยค่ะ ที่จะไปเล่าให้พี่ๆที่จังหวัดฟังนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ตุ๊กแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาร่วมกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ ยังไงดีกลับเลยไหมคะพี่ตุ๊กเดี๋ยวกลับไปรายงานผลให้หัวหน้าฟัง
ค่ะดีดีค่ะ
ไงก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าโอกาสหน้ายังไงเดี๋ยวจะมาเที่ยวเขาชีลึกอีก สวัสดีค่ะ ดีใจเนาะ
มาแล้วนะ
กลับมาแล้วค่ะ
อ้าวมาแล้วเหรอเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวมาคุยให้ฟังหน่อยสิเป็นไงบ้าง
ประสบความสำเร็จด้วยดีค่ะ
เหรอ โอ้ ประสบความสำเร็จได้ดีแล้วของตูนะดีไหมใช่ได้ไหม
ดีมากเลยชาวบ้าน เอ่อกรรมการ
เออ
มีผู้นำกองทุนที่เข้มแข็งเขาก็สามารถดำเนินกิจกรรมของกองทุนเขาไปได้เองเลยค่ะ
โอ้แล้วของตุ๊กอะ
ค่ะตะแบกงามก็โอเคค่ะชาวบ้านเขาให้ความสนใจดี
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะนี่แหละทีมงานพัฒนาชุมชนพันกระต่ายมันต้องเยี่ยมแบบนี้นะโอเคเดี๋ยวหัวหน้าคิดว่าเราต้องมาสรุปผลการดำเนินงานนะคะเป็นเรื่องของเอ่ออีกทีหนึ่งว่าผลการดำเนินงานเราที่ได้ไปทำมา
กรรมการ
เป็นยังไงแล้วเราคงต้องไปรายงานท่านนายอำเภอทราบนะคะว่าผลการดำเนินงานของพวกเราเนี่ยเป็นยังไงให้ท่านได้ทราบเนาะโอเคดีไหม
ดีค่ะ
ดีค่ะ
เอออ่าโอเคค่ะ